สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมมะเขือเทศที่เราปลูกไว้ริมน้ำค่ะ เขาดกและงามมากเลยค่ะ สภาพอากาศก็เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะริมน้ำเขาก็จะมีดินที่เย็นและมีดินที่ชื้นค่ะ ชื้นแต่ไม่ถึงกับแฉะค่ะ ถ้าแฉะจนเกินไปต้นมะเขือเทศเขาก็จะเหี่ยวเฉาและตายได้ค่ะ ส่วนดินแห้งแล้งเขาก็จะไม่ชอบค่ะ ดินแห้งแล้งก็จะเป็นแหล่งสะสมของตัวแมลงเลยค่ะ เมื่อเราปลูกมะเขือเทศได้สักระยะหนึ่ง เราก็จะมีการปักเสาให้เขาเลื้อยขึ้นไปค่ะ เราก็ทำเสาแบบง่ายๆเลยค่ะ ส่วนโคนต้นเราก็จะ เล็มตัดแต่งเขาทิ้งไปค่ะ เพราะโคนต้นก็จะเป็นแหล่งของพวกตัวแมลงค่ะ เราก็จะตัดแต่งใบล่างๆนั้นทิ้งไป เพื่อให้บนต้นนั้นเขามีดอกออกเยอะและมีลูกที่ดกมากเลยค่ะ ส่วนการดูแลอื่นๆ เราก็จะกำจัดแมลงด้วยการนำน้ำยาซักผ้ามาฉีดไล่เขาค่ะ การปลูกริมน้ำพวกโรคและแมลงก็จะน้อยด้วยค่ะ เมื่อเราทำเสาให้เขาเลื้อยขึ้นไป ยอดเขาก็จะชูขึ้นชูขึ้นและมีดอกออกมาที่เยอะมากเลยค่ะ การออกดอกของเขาเมื่อเขามีความเย็นที่โคนต้น ดอกของเขาก็จะออกเยอะ ดอกเขาก็จะไม่หลุดร่วงได้ง่าย และติดลูกให้เราอย่างเยอะมากเลยค่ะ นี่คือลูกมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศของเราก็จะเป็นพันธุ์ลูกใหญ่ แล้วก็ลูกใสเป็นอย่างมากเลยค่ะ การปลูกริมน้ำเราไม่ต้องไปดูแลอะไรเขามากเลยค่ะ เพราะเขาจะชอบความเย็นเป็นอย่างมากอยู่แล้วค่ะ ส่วนข้างๆเราก็จะมีต้นไม้เป็นร่มเงาเขาค่ะ ก็จะเป็นโคนต้นกล้วยค่ะ โคนต้นกล้วยซึ่งเขาก็จะเย็นและมีธาตุอาหารที่เยอะอยู่แล้ว ยิ่งทำให้มะเขือเทศของเราดกและงามมากเลยค่ะ ยอดของเขาก็จะชูขึ้นเรื่อยๆ และมีการแตกยอดออกไปเรื่อยๆค่ะ ทำให้มะเขือเทศของเรามีต้นที่ใหญ่มากเลยค่ะ เมื่อเขาต้นใหญ่ เวลาที่เขาออกลูกมาลูกเขาก็จะใหญ่ตามไปด้วยค่ะ ส่วนการดูแลอื่นๆเราก็จะ มีการให้ฮอร์โมนเขาค่ะในช่วงเช้าๆหลังจากที่เราหุงข้าว เราก็จะเอาน้ำซาวข้าวนั้นมาลดเขาอยู่เป็นประจำเลยค่ะ น้ำซาวข้าวนั้นเราก็สามารถลดได้ทุกวันเลยค่ะ ทำให้มะเขือเทศของเรายิ่งออกดอกดกเป็นอย่างมาก เพราะว่าในน้ำซาวข้าวเขาก็จะมีวิตามินมีโปรตีนที่เยอะมากเลยค่ะ ดอกของเขาก็จะแข็งแรง ขั้วก็จะเหนียวไม่หลุดร่วงได้ง่าย เราจึงได้ลูกมะเขือเทศที่ค่อนข้างจะเยอะมากค่ะ การปลูกริมน้ำก็จะสะดวกไม่ต้องดูแลอะไรมากด้วยค่ะ การรดน้ำก็ไม่ต้อง รดเยอะค่ะ เพราะว่าเขามีความชื้นอยู่แล้วค่ะ เราจึงได้มะเขือเทศที่มีพันธุ์ที่ดกมากเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีบริเวณริมน้ำอยู่ใกล้ๆบ้านก็สามารถปลูกมะเขือเทศได้ค่ะ มะเขือเทศของเราก็จะงาม โรคและแมลงก็น้อยด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ